สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ มีรถสวยๆอีกแล้วนะครับ รอบนี้ต้องบอกว่าโอ้โหสวยจริงนะครับ แต่ว่า <laughs> ผมเกริ่นก่อนนะ คันนี้นะเหมือนเดิม เอาเบาะคนขับไปบิวอยู่นะครับ แต่ตัวรถดูสภาพ body โครงสร้างสุดสวยนะครับ คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ 1.9 Z Prestige นะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ ปี 2018 นะครับ ราคา 679,000 บาทนะครับ กับเลขไมล์ 74,000 กิโลนะครับ ย้ำเลขไมล์นะครับ 74,000 กิโลนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ Isuzu D-Max นะครับ ตัวสูงนะครับ 4 ประตูนะครับ ทะเบียน 8331 นี่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยรถปี 2018 แท้ๆ นะครับ เลขไมล์ไม่ข้ามแสนนะครับ ราคา 679,000 บาทนะครับ สวยจริงนะครับคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับสำหรับรถ Highlander สีขาวมุกนะครับของค่าย Isuzu นะครับ ตัวนี้เป็นรถตัวเปล่าไม่มี Carry Boy นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับ นี่นะ ให้ดูสภาพโครงสร้าง body โดยรวมนะครับ ผมบอกเลยว่า 100%นะครับ ผมให้100เลยคันนี้สวยมากนะครับ ราคา 679 นะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ก็จะมาด้วยนะครับ พร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ชุดกันชนเดิมตรงรุ่นติดรถนะครับ นี่นะดูชุดกันชนแนบสนิทเลยนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกนะครับ สวยๆเลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เต็มระบบมี Daytime Running Light นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัว Z Prestige นะครับ ก็จะเป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับ มือเปิดก็จะเป็นระบบที่เป็น Smart Keyless หมดแล้ว คันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะครับ หรือปุ่ม Engine Start นั่นเองนะครับ โลโก้ด้านหน้าก็เป็นโครเมียมสีดำนะครับ พร้อมเขี้ยวๆของเขาเนี่ย น่าจะเป็น signature ของ Isuzu เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ปี 21 นี้เขี้ยวสั้นลงนะครับสงสัยโดนถอนเขี้ยวหมดแล้วนะครับ โหดจัดนะ สวยจริงนะครับ ตัวนี้เป็นรถยอดนิยม เป็นรถกระบะยอดนิยมเลยทีเดียวนะครับ สวยมากนะครับ เป็น Isuzu D-Max Highlander สีขาวมุก 4 ประตูโป่งล้อเดิมๆนะครับ แม็กก็เป็นตรงรุ่นปี 18 นะครับ ยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดช่วงล่างก็เดิมๆนะครับ ตัวรถยังไม่ได้ล้างเลยนะ รถเพิ่งมาใหม่นะครับ ดูนะครับ ชุดช่วงล่างคานอะไรต่างๆ ไม่มีสนิมนะครับ ตัวรถต้องบอกว่าสภาพเดิมสนิทนะครับ สีสวยมากนะครับ สีเดียวกันทั้งคัน สีเดิมดูเป็นขาวมุกแบบสวยๆเลยนะครับ สีมันกล้องมันย้อนแสงนะครับ มันอาจจะไอ้นี่นิดนึงนะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับ โลโก้ Highlander อยู่ครบนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ ติดฟิล์มรอบคันมีกันสาดให้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ มือเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับ สุดสวยเลยนะครับ ซอกกระบะนะครับ ส่องกันให้ดูชัดๆว่ารถคันนี้สวยขนาดไหนนะครับ นี่นะ 679 นะครับ Isuzu D-Max Hilander 4 ประตูเกียร์ manual 6 speed ปี 2018 แท้ๆเลยนะครับ เลขไมล์ 74,000 นะครับ ข้างบนมีคีปชาร์กนะ เป็นเสาอากาศวิทยุนะครับ นี่ด้านหลังสวยๆนะครับ จะเห็นแสงเงาได้เลยว่ารถเดิมทั้งคันนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้ใครหาอยู่นะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะครับ นี่ท้ายเดิมๆไฟท้ายเดิมๆโลโก้ครบทุกจุดนะครับ มือเปิดโครเมียมนะ มีกล้องมองหลังให้นะครับเพราะรถ Highlander มันจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วเนาะนะครับ เป็นตัว Z Prestige นะครับ DDI นะครับ ปี 18 679 ใครรออยู่นะครับ ผมบอกเลยรีบๆนะครับ ลูกค้าสามารถจองรถทางออนไลน์ไว้ได้เลยนะครับ ทางบริษัทเรามีเอกสารจองรถให้เรียบร้อยนะครับ บริษัทเราเปิดมา 20 กว่าปีแล้ว ปีนี้เข้าปีที่ 23 นะครับ เราขายรถสวยคุณภาพทุกคันนะครับ กันชนด้านหลังเป็นสแตนเลสนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ล้างนะครับ ต้องบอกว่ามันก็จะมีฝุ่นอะไรบ้างนะครับ ด้านล่างก็จะมียางอะไหล่นะครับ แล้วก็จะเห็นได้เลยว่าไม่มีสนิมนะครับ ดูจากสังเกตจากตรงเบรกตรงนี้แล้วก็ตรงเพลานะครับ เดิมๆนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ ดูมือเปิดยังไม่มีรอยเลย ใหม่มากนะครับ แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้ทำความสะอาดเพราะรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นี่นะ ดูเม็ดอาร์คด้านท้ายนะ ตัวรถนะครับ สังเกตได้เลยมีนี่รถเดิมๆนะครับ ไม่เคยโดนท้ายแน่นอนนะครับ รถสวยมากนะครับ ตัวนี้นะเป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามากันนะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับ เราขายรถสวยรถดีอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าที่รออยู่นะครับสำหรับสีนี้นะ อันนี้กุญแจเขาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มันเป็น smart keyless นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ นี่ อันเนี้ยที่ผมบอกว่าเขาเอาเบาะไปทำอยู่เขาก็เลยเอาถังใส่ไว้นะครับ แต่ผมรีบมาถ่ายท่านผู้ชมได้ชมก่อน เพราะว่ามันสวยมากนะครับคันนี้แผงประตูเป็นสีดำตรงนี้ตัดสีดำเงานะครับ ตรงนี้ก็หุ้มหนังมา ตอนแรกมันจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ไปหุ้มหนังมาเปลี่ยนสีมานะครับ กระจกไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับโอ้โหรถกลิ่นหอมมากเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นปุ่มปรับพับกระจกมองข้างนะครับ ความสว่างอะไรต่างๆ แล้วก็ลงทางลาดชันนะครับ traction control อยู่นี่นะครับ มันมีความจำเป็นที่ต้องใช้เนาะพวงมาลัยก็เป็นหนัง3ก้าน multifunction นะครับ นี่เลยนะครับ มีระบบ Cruise Control ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเป็น Z p e t นะครับ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ ปุ่มไม่มีถลอกนะครับพวงมาลัยเดิมๆนะครับ สวยมากจริงๆนะ เป็นปุ่ม Push Start อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ตัวแอร์เป็นออโต้นะครับ แอร์เป็นออโต้เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูก็ได้ อาจจะไม่ค่อยถนัดนิดนึงนะครับ นี่เสียงเครื่องเนียนๆนะ เบาวิทยุก่อนนี่หน้าจอใช้ได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ รถสวยรถเดิมนะครับ ทุกคันนะบริษัทเรานะครับแอร์เป็นออโต้ก็จะแสดงผลแบบนี้เลยเราขึ้นมาปุ๊บเรากด ปั๊บนะครับมันจะขึ้นโลโก้ออโต้นะมันก็ทำงานอันนี้เอาไว้ปรับ แอร์อุณหภูมินะครับตัวนี้เป็นเนนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนะมีเนใส่ CD DVD ได้หมดนะครับที่ครอบตรงนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับ สวยจัดเลยคันนี้นะครับด้านล่างก็จะมีที่จุดบุหรี่หรือ power outlet แล้วก็ USB ให้นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับเกียร์ R ตบซ้ายหน้านะครับ จะเห็นได้ว่าหัวเกียร์ไม่ค่อยสั่นนะครับถ้าเป็นรีโวหัวมันจะแข็งๆหัวมันจะสั่นเยอะหน่อย ครับ679นะครับคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับตัวเบาะนะครับตัวเบาะเดิมเป็นสีนี้เลยนะครับเป็นสีนี้เลยนะครับเป็นสีค่อนข้าง สุขุมนุ่มลึกและสวยงามมากนะครับที่ถ่ายให้เห็นด้านหลังได้เพราะว่ามันไม่มีเบาะคนขับด้านหน้านะเราเอาไปทำการเก็บงานนะครับเบาะอาจจะฉีกขาดมาบ้างนะครับใครอยากดูรูปเพิ่มเติมนะครับก็ add ไลน์ตามลิงก์ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ได้เลยนะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับผมเนสเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมส่งรูปและรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับนี่เลขไมล์แท้ๆนะครับน้ำมันเต็มถังเรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุด นะครับสุดสวยเลยคันนี้นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับ Isuzu D-Max Hilander นะครับ 1.9 นะครับ 1.9 Z Prestige นะครับปี 2018 นะครับดูตัวเบาะนะครับด้านหลังไม่ได้ใช้งานเลย นะครับโหสวยจริง นะครับคือและราคาเป็นกันเองมากนะครับกับรถสภาพนี้นะครับท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับราคา 679,000 นะครับ กับรถ เดี๋ยวเปิดฝาโปร่งให้ชมกับรถราคา 679,000 นะครับกับรถสภาพนี้นะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับเป็นเครื่อง 1.9 DDI Blue Power นะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ผมในเพชรยนต์นะครับ 062-640-7776 นะครับบอดี้โครงสร้าง 100% นะครับเครื่องยนต์เกียร์รับประกันให้แน่นอนนะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนัก นะครับนี่ฝากระโปรงเดิมๆนะครับอาจจะมีเคยแกะบ้างครั้งหนึ่งแหละนะผมก็แจ้งตรงๆนะครับมันก็จะมีรอย อยู่นะครับแก้มนะครับเดิมๆนะครับ ปั๊มลมปั๊ม ABS อยู่ครบนะครับอันนี้ไม่มีแกะนะครับ นี่คานเดิมนะครับแก้มมาร์กเดิมหมดครบทุกจุด นะครับอันนี้น้ำยาหล่อเย็นอันนี้เป็นตัว Air 4 กรองอากาศนะครับ เทอร์โบก็แห้งๆเลยไม่มีเยิ้มนะครับ cat อะไรตรงอะไรติกอยู่ครบนะครับฝาครอบเครื่องอยู่ครบ นะครับคานหน้าเดิม นะครับอีซูซุคานหน้าเดิม นะครับส่องไปนี่เลยนี่น็อตตัวนี้แกะก็เปลี่ยนคานแค่นั้นเอง นะครับต้องบอกว่าคันนี้สภาพสวยจริง นะครับแล้วก็ราคาก็โอเคด้วยนะครับกับเลขไมล์ที่ได้นะ 70,000 กว่านะครับแผ่นเพจเดิมนะครับหมุดมันจะเป็นสีดำนะครับ แบตเตอรี่เป็น GS ลูกใหญ่เป็นแบตน้ำนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับกับผมเลยนะครับเนสเพชรยนต์นะครับ รถสวยคัดเกรดคุณภาพจัดเต็มนะครับฝาโปร่งเดิมทั้งคัน นะครับหน้าท้ายไม่มีโดนนะครับคันนี้สวยๆสีขาวมุกนะครับ Isuzu D-Max 1.9 นะครับ Z Prestige เกียร์ manual 6 สปีดปี 2018 คันนี้นะครับสีขาวมุก ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างได้เลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับกับเจ้า D-Max สุดสวยคันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์นะครับเปิดให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้ญาติดูกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับชอบไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์มานะครับผมตอบตลอดนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามช่องอยู่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ